สวัสดีนะฮะวันนี้ ก็เป็นวันที่ว่างอีกวันหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักมากนะ เราก็จะมาหาวิธีเอาตัวรอดกันนะฮะคือวันนี้ผมก็จะเอากระชายมาปลูก แล้วก็มันตัวนี้จะเป็นมันนกนะฮะ เตรียมไว้ละ แต่พอมันนึกถึงสถานที่ โอ้โหจะปลูกตรงไหนดีเนี่ย โอ้โหนึกไม่ออกเลยครับเนี่ยยังไม่ได้เตรียมเลยนะฮะ จริงมันลึกนะฮะยาวไปถึงนู่นเลยฮะนู่นเลยฮะยาวไปนู่นเลยนะฮะ แต่ดูก่อนนะฮะว่าตอนนี้เราจะมองดูว่าเราจะ ปลูกตรงไหนกันดีนะฮะ จริงหลังบ้านผมเดินเข้าไปนี่ลึกอีกนะฮะจะมีต้นมะม่วงมีอะไรอยู่ข้างในอีก ตอนนี้ต้องคิดกันก่อนว่าจะปลูกกันตรงไหนดี เอานะฮะเดี๋ยวหาทำเลกันก่อนนะฮะ โอ้โหรกมากนะครับช่วงนี้คือพอดีก่อนหน้านั้นคืออาทิตย์ก่อนเนาะฝนจะตก ตกทีนึงก็จะทีนี้ฮะเนี่ยต้นไม้ที่เคยปลูกไว้นะฮะ จะรกไปหน่อยฮะแต่วันนี้แหละวันนี้แหละฮะจะมาทำให้มันสะอาดกัน ถือว่าออกกำลังกายไปด้วยนะฮะวันนี้ นู่นนะฮะ องครักษ์ประจำตัวนะฮะอันนี้เดินสำรวจแล้วนะฮะ องครักษ์ประจำตัวเองฮะชื่อเจ้าเขี้ยวเงินนะฮะเดินไปนู่นกันละ เอานะฮะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวผมต้องขอไปเตรียมพื้นที่ก่อนนะฮะว่าจะปลูกกันตรงไหนนะครับ นี่นะฮะให้ดูเลยนะฮะเป็นต้นมันนกนะฮะอันนี้ นี่นะฮะรังนกเห็นเห็นกันเลยฮะกำลังออกต้นเลย นี่จะเป็นกระชายนะครับ นี่เป็นกระชายธรรมดานะฮะเป็นกระชายทั่วไปนี่แหละนี่นะฮะ โอเคนะครับนี่แหละ เราจะไปปลูกกันนะฮะสองอย่าง